สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าทัยก็มีผัดกะเพราหมูสับ ไข่ต้มมาฝากนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ เมนูทำทานที่บ้านนะคะ เป็นอาหารที่ใครๆก็ทำกันบ่อยๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ วันนี้เราผัดกะเพราหมูสับค่ะ มีไข่ต้มอยู่เราก็ ไปทานกับไข่ต้มกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่พริกตำลงไปค่ะ พริกตำกระเทียม พริกวันนี้เราใช้พริกแห้งนะคะ ผัดกะเพราหมูสับ พริกกระเทียมผัดพอหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราสับเตรียมเอาไว้แล้วใส่ลงไป วันนี้หมูของเราเราสับไว้เองนะคะ เราสับเองเราไม่ใช้หมูบดตลาดนะคะ เราจะใช้หมูสับ เพราะเราไม่ต้องการมันนั่นเอง เราไม่ต้อง ใส่มันเยอะนะคะ ใส่เล็กๆน้อยๆพอแล้วเราก็ จะเติมน้ำขลุกขลิกเอา เราก็จะคั่วพริกกับกระเทียม ของเราให้หอมๆก่อนนะคะ คั่วพอสุกแล้วค่อยมาปรุงรสค่ะ เมนูผัดกะเพราก็ทำง่ายๆ จะเป็นไก่ก็ได้ เป็นปลาก็ได้ เป็นทะเลก็ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้ย่าทัยก็จะผัด หมูสับ เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปอีกหน่อยค่ะ ทำทานที่บ้านทำง่ายๆค่ะ แล้วก็จะเหยาะน้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึง ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไป เมื่อกี้พูดผิด ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้ออกมาสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงจะได้น่ากิน เราก็จะใส่น้ำซุปลงไปค่ะ พอคลุกคลิก แล้วแต่เพื่อนๆนะ ทำ ทำผัดกะเพรา ใครๆก็ทำได้ ทำง่ายๆ เราถนัดแบบไหน เราชอบแบบไหน เราเติมใจ เติมตามใจเลยค่ะ วันนี้มีถั่วฝักยาวหั่นซอยๆด้วยค่ะ ใส่ลงไป เป็นยังไงบ้างสีสันผัดกะเพราน่าทานไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ใบกะเพรานะคะ วันนี้ใบกะเพราของเราก็เก็บจากสวนข้างบ้านใหม่ๆเลย หอมๆค่ะ ปลูกไว้ต้นสองต้นก็ พอได้เก็บมาผัดง่ายๆ สะดวกสบาย เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราของเรา วันนี้เรามีไข่ต้มนะคะ แล้วก็ไปกินกับไข่ต้ม เป็นเมนูที่ ทำทานง่ายๆ ใส่ผงปรุงรสอีกสักนิดนึง เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ย่าทัยใส่ลงไปนิดนึงค่ะ จะได้กลมกล่อมหน่อยนึง จะไม่ชอบเป็นแบบผงปรุงแบบ แบบเป็นผงปรุงนะคะ อันนี้จะเป็นผงชูรส เรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ วันนี้ทานผัดกะเพราไข่ต้มกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราเดี๋ยวเราไปทานกับไข่ต้มกันค่ะ